พี่เลพี่เล นั่นใช่ขวัญหรือเปล่าอ่ะ
เออ ขวัญจริงด้วย
ไหนว่าได้ผัวรวยเป็นคุณนายไปแล้วไง ทำไมมันนั่งกินข้าวแกงข้างถนนแบบเนี้ย
งั้นเราเข้าไปทักทายหน่อยไหม ไหนๆก็ไม่เจอตั้งนานแล้ว
ก็ดีเหมือนกัน ขวัญ
อ้าว อุ๋มอิ๋ม เล พวกเธอมาทำอะไรแถวนี้เหรอ
ขวัญถามแบบเนี้ย ขวัญต้องเป็นเจ้าถิ่นแถวนี้แน่ๆเลย ยังไงเราสองคนฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ ว่าแต่ขวัญมาทำอะไรที่ร้านข้าวแกงข้างถนนแบบเนี้ย หรือว่าขวัญมาเก็บค่าเช่าที่
พอดีว่าเรามากินข้าวน่ะ ที่เนี่ยเป็นร้านประจำเราเอง
อ้าว ไหนว่าขวัญแต่งงานกับคนรวยไปแล้วไม่ใช่หรอ ระดับคุณนายขวัญเนี่ย ไม่น่ามากินข้าวราดแกงข้างถนนแบบนี้นะ น่าจะไปกินร้านหรูๆแพงๆมากกว่า
แต่มันก็ไม่ได้มีกฎหมายข้อไหนนี่ ว่าห้ามคนรวยกินข้าวแกงอะ อีกอย่างคนรวยไม่จำเป็นต้องกินข้าวในร้านอาหารแพงๆหรอกนะ
ขวัญพูดแบบเนี้ยสงสัยจะรวยทิพย์แต่ฉันก็เข้าใจอะนะ ว่าสังคมสมัยเนี้ยการสร้างภาพอะมันก็เป็นเรื่องปกติ
พวกเธอสองคนมาก็พูดแต่เรื่องฉันอย่างเดียวเลยอะ เชิญนั่งก่อนสิ เดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวมื้อนี้เอง
ร้านข้าวแกงแบบเนี้ยเราสองคนไม่กินหรอกนะ
พวกเธอสองคนนี่ยังหัวสูงไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ ว่าแต่พวกเธอมาสมัครงานที่บริษัท พี เอ็น เค จะเริ่มงานเมื่อไหร่หรอ
นี่เธอรู้ได้ยังไงอ่ะว่าเราสองคนมาสมัครงานที่บริษัท พี เอ็น เค อ่ะ อย่าบอกนะ ว่าเธอคือประธานบริษัท พี เอ็น เค อ่ะ
พี่เล ก็ดูขวัญแต่งตัวสิ ใช้แต่ของแพงๆ ดูยังไงก็รวย
เออเออใช่ใช่คนรวยอ่ะ ดูยังไงก็รวยเนาะขวัญในฐานะที่พวกเราเป็นเพื่อนกันอ่ะ ขวัญไม่โกรธที่พวกเราแซวเล่นเมื่อกี้ใช่ไหม
ฉันไม่ถือสาหรอก พอดีว่าฉันเป็นแค่พนักงานเดินเอกสารนะ ก็เลยรู้ว่าพวกเธอสองคนมาสมัครงานที่บริษัท พี เอ็น เค ยังไงฉันขอฝากเนื้อฝากตัวกับพวกเธอสองคนด้วยนะ
เธอนี่มันสร้างภาพเก่งจริงๆเลยนะ ไปกันเถอะค่ะพี่เล อย่ามามัวเสียเวลากับพนักงานเดินเอกสารนี่เลย
เอออุ๋มอิ๋ม แต่ไหนๆขวัญเขาก็เป็นเพื่อนเรานะ อีกไม่กี่วันอ่ะเราจะเริ่มงานในตำแหน่งหัวหน้าแผนกแล้วอ่ะเดี๋ยวลองไปคุยกับคุณฟู่ไหมเผื่อจะขอขึ้นเงินเดือนให้ขวัญเขาได้บ้างอ่ะ ไปไปดีกว่า
คุณขวัญครับ เอกสารที่ให้เตรียมได้แล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ คุณไปทำงานของคุณได้แล้วค่ะ
ขวัญ
อ้าว พวกเธอสองคนมาแล้วเหรอ
แกดูดีใจนะ ที่เห็นเราสองคนมาทำงานอะ อ๋อ อย่าบอกนะ ว่าแกเที่ยวไปบอกใครต่อใคร ว่าเราสองคนน่ะ เป็นเพื่อนกับแก
นี่ขวัญ ฉันจะบอกอะไรให้เธอนะ เธอเป็นแค่ พนักงานเอกสารอะ เวลาทำงานอะอย่ามาเรียกพวกฉันสองคนว่าเพื่อนนะ แต่ให้เรียกว่า หัวหน้า <laughs>
พอได้แล้ว พวกเธอสองคนน่ะหยุดพูดเล่นกันได้แล้ว เดี๋ยวฉันจะพาพวกเธอสองคนไปดูโต๊ะทำงาน แล้ววันเนี้ย ฉันจะเป็นคนสอนงานให้พวกเธอเอง
อะไรนะ สอนงาน <laughs> นี่ เราสองคนน่ะทำงานใช้สมอง ส่วนเธอก็ ไปทำงานถ่ายเอกสารของเธอต่อได้ละ
นั่นสิ ระดับพวกเราสองคนอ่ะ ไม่ต้องง้อเธอหรอก ไปไปไปทำงานของเธอต่อเถอะ
ถ้าฉันไม่สอนงาน แล้วใครจะสอนงานพวกเธอ อีกอย่าง พวกเธอสองคนจะไม่ผ่านการประเมินงานเอานะ
นี่ขวัญ เธอพูดอย่างกับเธอเป็นคนประเมินงานให้พวกเราสองคนอะ
เลิกสร้างภาพได้ละ กลับไปทำงานของเธอต่อได้ละไป
เวลาไม่ได้ช่วยเปลี่ยนพวกเธอสองคนไปเลยจริงๆ ฉันผิดหวังในตัวพวกเธอสองคนมาก คุณนาธาน
ครับคุณขวัญ
เดี๋ยวช่วยทำเรื่องจ่ายค่าแรงให้สองคนนี้ แล้วก็ให้เขากลับบ้านไปได้เลยนะคะ
ได้ครับ
นี่มาขนาดนี้แล้วยังจะเล่นอีกเหรอ คุณเมื่อกี้คุณเรียกผู้หญิงคนนี้ว่าอะไรนะ คุณขวัญกันเหรอครับ อะไรอยู่ๆก็เป็นคุณขวัญ
ใช่ครับ คุณขวัญคือรองประธาน ภรรยาของคุณฟู่ประธานบริษัท พี เอ็น เค ครับ
รองประธาน
รองประธาน ขวัญ เมื่อกี้อ่ะเราสองคนขอโทษนะ เราแค่แซวๆเล่นเองนะ
ขวัญไม่โกรธเราสองคนนะ
นะไม่โกรธนะเพื่อนนะ
ฉันคิดว่าบริษัทนี้คงไม่เหมาะกับพวกเธอสองคนหรอก พวกเธอสองคนคงเหมาะกับการเป็นนักแสดงมากกว่า คุณอาธานคะ เดี๋ยวช่วยทำเรื่องจ่ายรายวันให้สองคนนี้ด้วยนะคะ
มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงอ่ะ หาเรื่องตกงานเลยไหมล่ะ ทำไงต่อเลยทีเนี้ย
มืดแปดด้านไปหมดแล้วเนี่ย